เราจะเผชิญกับสารพิษต่างๆมากมายในแต่ละวันนะคะ ทั้งอากาศ ควัน ไอเสีย หรือกระทั่งในอาหาร ใครจะไปรู้ล่ะคะว่าในอาหารของเราจะมีสารปนเปื้อนอยู่ก็ได้ เราไปดูกันเลยว่าสารปนเปื้อนในอาหารคืออะไร สารปนเปื้อนในอาหาร คือสารที่ปนเปื้อนมากับอาหาร โดยอาจมาจากกระบวนการผลิต ไม่ว่าจะเป็นกรรมวิธีการผลิต โรงงาน การดูแลรักษา การบรรจุ ตลอดจนการขนส่งและการเก็บรักษา หรือเกิดจากการปนเปื้อนจากสิ่งแวดล้อม ยิ่งไปกว่านั้น ผู้ผลิตบางแห่งอาจจะมีการนำสารเคมีผสมลงไปในอาหาร ซึ่งสารเคมีบางอย่างเป็นอันตรายต่อร่างกาย บางชนิดถ้าบริโภคเข้าไปในปริมาณมาก อาจจะส่งผลให้ถึงแก่ชีวิตได้
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องของสารปนเปื้อนในอาหาร เอ๊ะสารปนเปื้อนในอาหารมีอะไรบ้างนะ เราจะเรียนทั้งหมด หก ชนิดด้วยกันนะคะ วันนี้ ซึ่งชนิดที่หนึ่งนะคะ ก็คือสารบอแรก ชนิดที่สอง สารกันลา ชนิดที่สาม สารฟอกขาว ชนิดที่สี่ สารเร่งเนื้อแดงนะคะ และชนิดที่ห้านะคะ คือยาฆ่าแมลง ชนิดสุดท้ายก็คือฟอร์มาลีนนะคะ ซึ่งทุกคนอาจจะคุ้นๆหูกันอยู่บ้างใช่ไหม เราไปดูกันเลยนะคะว่าสารพวกนี้จะพบในอาหารประเภทอะไรบ้าง และจะพบแล้วเมื่อเข้าสู่ร่างกายของคนเราเนี่ยจะส่งผลยังไงบ้างนะ ไปดูกันเลยค่ะ
สารบอแรกหรือน้ำประสานทอง หรือสารข้าวตอก เป็นผงสีขาวละเอียด เมื่อใส่สารนี้ลงไปแล้วจะทำให้อาหารมีสีสันที่สวยงาม รสชาติดี และเก็บไว้ได้นาน สารบอแรกจะใช้ในอุตสาหกรรม เช่นทำแก้ว ทำให้ทนความร้อน เป็นสารในการเชื่อมทอง เป็นสารหยุดยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อราในแป้งทาตัวเป็นต้นนะคะ ต่อไปเราไปดูกันนะคะว่าอาหารที่เราจะมักพบสารบอแรกมีอะไรบ้าง หมูสด ผลไม้ดอง หมูบด ทอดมัน เอ๊ะ ทับทิมกรอบ ลูกชิ้น ลอดช่อง ซึ่งอาหารพวกนี้เมื่อรับประทานไปแล้วจะส่งผลยังไงบ้างนะ ถ้าเรารับประทานอาหารที่มีสารบอแรกผสมนะคะ ก็จะส่งผลให้อาเจียน ผิวหนังอักเสบ คลื่นไส้ อุจจาระร่วง ผมร่วง เบื่ออาหาร ปวดศีรษะ อ่อนเพลีย และส่งผลไปยังตับไตของเราที่อาจจะเกิดอาการอักเสบนะคะ วิธีการป้องกันนะคะ เช่น ไม่ซื้อเนื้อหมูที่ผิดปกติจากธรรมชาติ มีสีที่สวยเกินไป เด้งเกินไป หรือไม่กินอาหารที่มีลักษณะกรอบเด้ง หรืออยู่ได้นานผิดปกติ และเราจะไม่เลือกซื้อเนื้อหมูบดที่สำเร็จรูป ควรซื้อหมูเป็นชิ้นและนำมาบดหรือสับเองค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นสารกันราหรือเรารู้จักกันในสารกันบูดนั่นเอง ซึ่งสารตัวนี้เป็นกรดที่มีอันตรายต่อร่างกายมาก ซึ่งก็คือกรดซาลิซิลิก ในผู้ผลิตบาอาหารบางรายเนี่ยจะนำมาใส่เพื่อเป็นสารกันเสียในอาหารแห้ง หรือป้องกันเชื้อราขึ้นนะคะ และอาหารที่จะพบพวกสารกันรานะคะ ก็คือพวกน้ำผักดอง น้ำดองผลไม้ แหนม หมูยอ ซึ่งถ้าเราบริโภคอาหารพวกนี้เข้าไปแล้วมีสารกันรา จะส่งผลยังไงต่อร่างกาย ไปดูกันเลยค่ะ เมื่อเราได้รับสารกันราเข้าสู่ร่างกายนะคะ ก็จะส่งผลให้สารเนี่ยไปทำลายเซลล์ต่างๆ ทำให้ความดันโลหิตต่ำ เป็นผื่นคันตามตัว อาเจียน หูอื้อ หรือมีไข้นะคะ วิธีการป้องกันนะคะ ก็คือเลือกกินอาหารที่สดใหม่ ไม่กินอาหารหมักดอง เลือกซื้ออาหารจากแหล่งผลิตที่สามารถเชื่อถือได้ ได้รับการรับรองจากอออยนะคะ สารฟอกขาวหรือผงซักมุ้ง หรือเราเรียกว่าสารโซเดียมไฮโดรซัลไฟต์ เป็นสารเคมีที่ใช้ฟอกแหอวนที่เราใช้ในการจับปลา แต่ว่าแม่ค้าบางรายเนี่ยนำมาฟอกขาวในอาหาร เพื่อทำให้อาหารเนี่ยมีสีขาวนะคะ ดังนั้นสารพวกนี้ก็จะอยู่ในอาหารประเภท ถั่วงอก กระท้อน ขิงฝอย ยอดมะพร้าว ทุเรียนกวน หน่อไม้ดอง น้ำตาลมะพร้าว หรือดอกไม้จีนค่ะ ซึ่งเมื่อเรารับประทานอาหารที่มีสารฟอกขาวนะคะ จะส่งผลดังนี้ค่ะ ปวดหลัง ปวดศีรษะ อาเจียน แน่นหน้าอก หายใจไม่สะดวก ความดันโลหิตลดลง และถ้ามีสารเหล่านี้สะสมอยู่จำนวนมาก อาจจะส่งผลให้เสียชีวิตได้ค่ะ วิธีการป้องกันนะคะ ก็คือเลือกรับประทานอาหารที่มีสีใกล้เคียงกับธรรมชาติ ไม่ขาวจนเกินไป
ดูจบแล้วใช่ไหมคะกับสามชนิดที่ผ่านมา มีอะไรกันบ้างนะ ชนิดที่หนึ่งอะไรนะ สารบอแรกชนิดที่สองสารกันราชนิดที่สามสารฟอกขาว ใครดูครบทั้งสามชนิดนี้แล้วนะคะ แล้วยังไม่เข้าใจ ยังจำไม่ค่อยได้ ลองย้อนกลับไปดูอีกหนึ่งรอบนะคะ ถ้าใครย้อนกลับไปดูได้แล้ว หรือว่าถ้าใครเข้าใจแล้ว เราไปดูกันต่อชนิดถัดไปเลยค่ะ ไปพร้อมกันเลยค่ะ
สารเร่งเนื้อแดงหรือซาลบูตามอล ซึ่งเป็นยาในผู้ป่วยโรคหอบหืด จะช่วยในการขยายหลอดลมและมีฤทธิ์ช่วยกระตุ้นการเต้นของหัวใจ เมื่อมีการนำสารนี้ไปใช้ในหมูเนื้อแดง จะทำให้หมูกินสารนี้แล้วตกค้างมาถึงผู้บริโภค อาหารที่มักพบสารเร่งเนื้อแดงอยู่ก็คือเนื้อหมูนะคะ เมื่อบริโภคเนื้อหมูที่มีสารเร่งเนื้อแดง จะทำให้เกิดอาการมือสั่น กล้ามเนื้อกระตุก หัวใจเต้นเร็วผิดปกติ กระวนกระวาย วิงเวียนศีรษะ บางรายอาจจะมีอาการเป็นลมหรือคลื่นไส้อาเจียนได้เลย ผู้บริโภคควรหลีกเลี่ยงไม่กินเนื้อหมูที่มีสารดังกล่าวโดยเลือกหมูที่มีชั้นมันหนา และเลือกหมูที่ไม่มีลักษณะสีแดงมากเกินไป ยาฆ่าแมลงหรือสารเคมีกำจัดแมลง ซึ่งเกษตรกรบางคนใช้ในปริมาณที่มากเกินไป อาจทำให้ตกค้างมายังอาหารของเราได้ อาหารที่มักพบยาฆ่าแมลงก็คือ ผัก ผลไม้สด ปลาแห้ง เมื่อบริโภคเข้าไปในครั้งเดียวเป็นปริมาณมาก อาจจะเกิดพิษแบบเฉียบพลัน เช่น ทำให้กล้ามเนื้อสั่น กระสับกระส่าย ชักกระตุก หมดสติ หายใจติดขัด และอาจหยุดหายใจได้ แต่ที่พบมากที่สุดก็คือจะเป็นพวกอาการคลื่นไส้ อาเจียน ท้องเดิน เกิดการสะสมในร่างกายทำให้เกิดโรคมะเร็งได้ วิธีการป้องกันนะคะก็คือเลือกกินผักผลไม้ตามฤดูกาล เลือกกินผักที่มีรูพรุนจากการเจาะของแมลงบ้าง ฟอร์มาลีนหรือน้ำยาดองศพ จะมีลักษณะเป็นของเหลวใสไม่มีสี แม่ค้านำมาใส่เพื่อให้คงความสดอยู่ได้นาน ไม่บูดเน่าง่าย อาหารที่มักพบมีฟอร์มาลีนคือ ผักสดต่างๆ อาหารทะเลสด และเนื้อสัตว์สดค่ะ เมื่อบริโภคเข้าไปนะคะ จะส่งผลต่อร่างกายโดย อาเจียน ปวดท้องรุนแรง คลื่นไส้ ปวดหัว หมดสติ ท้องเสีย เหงื่อออก หรืออาจถึงตายได้ถ้าได้รับในปริมาณมาก เราจะหลีกเลี่ยงอาหารประเภทนี้ได้โดย ไม่เลือกซื้ออาหารที่ดูสดแม้ว่ามันจะไม่แช่เย็น หรือนำอาหารที่เราซื้อมาล้างน้ำก่อนนำไปประกอบอาหาร
จบกันไปแล้วนะคะ กับสารปนเปื้อนในอาหารทั้ง หก ชนิด ทีนี้เรามาดูกันว่าบทเรียนถัดไปคุณครูจะมาสอนเรื่องอะไรนะคะ ใครมีคำถามไม่เข้าใจสามารถสอบถามมาได้เลยนะคะ ไปเลยค่ะ บ๊ายบาย